นี่คือสภาพแรกที่เราได้รับหมวก <laughs> นวมในมันดูซอมบี้มากครับ เดี๋ยว Helmet Detailing จัดให้ ไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน แต่สภาพแรกคือเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวระหว่างในการทำขั้นตอนในการทำแต่ละขั้นตอนเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ดูสิ โอ้โห โอ้โห mouth guard mouth guard นี่ขาดคาเลย แกะปุ๊บขาดปั๊บ เดี๋ยวเราจัดให้ Fitting นวมใหม่เรียบร้อยนะครับ บิวใหม่ทั้งใบเลยนะครับ ใช้ผ้าตัวเดิมนะครับ แต่ฟองน้ำด้านในเราต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ เพราะว่าอย่างในคลิปแรกก็คือมันเป็นนวมมันเป็นซอมบี้เลย แล้วทีนี้เจ้าของเขาก็เลยบอกว่า โอเคใบนี้ทำมาเพื่อเอาไว้ใช้ลุยเลย เลยไม่ได้ต้องการเคลือบเซรามิกนะครับ เพราะมันมีริ้วรอยแบบนี้แล้วสีมันแตก เราก็เลยแนะนำว่าพี่มันถ้าขัดลำบากมาก ตรงนี้คือจะขัดลำบากมาก ต่อให้เอาสกอตเทปแปะ ก็ยังจะมีปัญหาได้ เพราะขาดขนาดนี้พอเวลาดึงออกน่าจะมีปัญหา เนี่ยครับ ตรงนี้มีรอยถลอก แต่ตรงนี้เป็นรอยถลอกแบบ deep scratch ที่มันค่อนข้างลึกและสีมันแตกด้วยนะครับ X-Lite ปัญหาของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ในอายุการใช้งานที่นานเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ด้านนี้ก็สีหลุดนะครับ ตรงนี้อะไหล่ยางชิ้นนี้นะครับ ของโรงงานคือมันหลุดหายไป แต่เราอ่ะ อันนี้เราทำให้ลูกค้าเราไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับ ด้านบนก็มีสแครชนะครับ โอเค ใบนี้ปิดงานส่งงานครับ ค่าทำนวมใหม่ทั้งหมดในนี้ครับ พร้อม up fitting ให้ด้วยนะครับ เอ้ย พร้อม fitting ให้ด้วยเนี่ย ราคาแค่เพียง1,000 กว่าบาทเองนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาครับ เดี๋ยวเราจัดให้งามๆครับผม แล้วก็หมวกใบนี้เราทำความสะอาดแค่สเปรย์ตัวนี้ตัวเดียว มันออกคราบสกปรกมันออกเยอะมาก ออกจนเหลือแต่ริ้วรอยที่เป็นตำหนิจริงๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของเราไว้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ